การได้เห็นชั่วโมงที่เท่ากัน หนึ่ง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  ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นสัญญาณของการเรียกร้องให้ปลุกจิตวิญญาณของคุณ และการจัดเรียงมันให้เข้ากับเป้าหมายชีวิตของคุณ นอกจากนี้ยังหมายความว่าความคิด ความเชื่อ และความจริงของคุณกำลังทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายชีวิตของคุณมากขึ้น โดยการดูตัวเลข หนึ่ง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  คุณจะได้รับข้อความจากสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ซึ่งคอยปกป้องผู้คนอยู่เสมอ นอกจากนี้ วิสัยทัศน์นี้ยังถูกกระตุ้นภายในผู้คน ทำให้จุดสว่างในบริเวณที่ถูกลืมและหยุดนิ่ง ตัวเลขลำดับเหล่านี้ยังแสดงให้เห็นถึงการรวมกิจการของโลกทางกายภาพและโลกแห่งจิตวิญญาณ การมองเห็นเวลาเดียวกัน หนึ่ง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  เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคนคนหนึ่งกำลังผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง แต่มันคือการย้ำเตือนว่าพวกเขามาถูกทางแล้ว การเชื่อมต่อกับจักรวาลในเวลานี้จำเป็นต้องแสวงหาสันติภาพและความสามัคคีกับจักรวาล และความสนใจร่วมกันของมนุษยชาติ การเห็นเวลาเท่ากัน หนึ่ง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  นำข้อความว่าถึงเวลาที่จะแสวงหาสหภาพนี้ การสร้างภาพนี้ยังเตือนคุณด้วยว่า ถึงเวลาที่จะมีส่วนร่วมกับคนอื่นๆ มองหาจุดแห่งความสามัคคีสำหรับทุกคน หน่วยนี้จะมอบพลังให้คุณที่จะเผชิญกับความยากลำบากที่เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในโลก และจำเป็นต้องเข้าใจว่ากระบวนการนี้แม้ว่าจะมีการสึกหรอบ้าง แต่จะทำหน้าที่สำหรับการเติบโตของความเชื่อปัญญาและความรักของแต่ละบุคคลและของคนอื่นๆ